สวัสดีครับทุกคน ผมสีหมอกนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในป่าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะปากันมาซ่อเห็ดผึ้งหวานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมากันเจือหน่อยนะครับ เพราะว่า กำเดียวเดือนหน้าจะเป็นช่วงของเดือนพฤศจิกา มันจะเข้าหน้าหนาวละ เห็ดผึ้งหวานก็จะหมดแล้วครับ โอเค อย่างใด วันนี้ก็มาลุ้นกันครับ ไปครับ โอ้ครับทุกคน ดอกนี้งามด้วยครับนี่ เจอแล้วครับดอกนี้ โอ้ยงามน้อยครับดอกนี้ โอ้ นี่ สวยงามครับดอกนี้ จะฮื้อมาพอเห็ดอันนี้นะครับ เอ้ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อเห็ดเอ่อมาโลเน่อะไรสักอย่างนี่นะครับ แต่หัวมันกินได้ครับ นี่ครับ ออกกูกันนะครับ งามดูนี่ นี่ครับ สองดอก <laughs> นี่ครับ นี่ก็เจอนี่มันดอกนะครับนี่ โอ้ยนี่เปื่อนมัน โอ้ ขาใหญ่เลยนะ นี่ครับ เจได้อยู่ สองดอกครับทีนี้ เจอแล้วครับ อันนี้ดอกใหญ่ครับ มันอยู่ โอ้ย อยู่ ปืนใหม่นี่ โอ้ ดอกใหญ่ครับนี่ ยังใจได้อยู่ มีสองดอกนะ นี่มันดอกครับ นี่ นี่ครับ โอ้ตัวนี้ได้สองดอก นี่ครับ กีปะนี่เห็นดอกหนึ่ง เอาไว้เก็บทีเดียว นี่ครับ โอ้นี่ อย่างงามครับ นี่ทีนี้ได้สามดอก ปะเนียมดอกละ โอ้โห นี่ดอกใหญ่อะนี่ นี่ นี่ นี่สวยงามครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้เจอกลุ่มนี้ครับ สามดอกครับกลุ่มนี้ นี่ครับ โอ้มันแตกเนี่ยครับ ขามันแตก นี่ ยังใจได้อยู่นะครับนี่ หนึ่งดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้ ดอกจีมันครับ หนึ่งดอกครับ นี่ นี่ครับ สามดอกครับ นี่ครับทุกคน ดอกนี้ครับ ออกข้างตางเหมือนกันครับ ดีผมมีคนหันนะครับนี่ก็เป็น ถนนไปทางปุ่นนะครับคนผ่านไปผ่านมา ดอกนี้มา ออกนี่โอ้ นี่เอ้ยโอ้โห ใช้ได้อยู่ครับ ถือทุกคนมาพอนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น หางมดนะครับ นี่ครับหางใหญ่ขนาดเลยครับนี่ครับ แล้วก็เปิดกระแปลงไอ้ตีกั้นด้วยนะครับ สงสัยการป้องกันสัตว์นะครับ ผมว่าเป็นมดอะไรอย่างเนี่ย หางใหญ่ขนาดเลยครับนี่ เจอนี่แหมดอกแล้วครับ ดอกนี่ ดอกจีมัน โอ้ ดอกนี่งาม นี่ อุ้ย โอ้ สวยงามครับ มาจุกอูกับปีคนไทยนี่ มันนั่งปาดขาเฮ็ดอยู่ฮะ นี่ไงพี่ <laughs> เวลาปีเป็นเดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบมาเจอวะ ได้ถึง ได้ไปสิบกิโลแล้วครับพี่ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงไอ้ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ บรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันเริ่มหนาวแล้วครับ ได้มานะครับเฮ็ดวันนี้เพราะว่า คนหากันนักขนาดเลยวันนี้พอดีมันเป็นวันติด นะครับ ให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ไปตัวดีกว่า ป่ามันโล่งนะครับ เวลาเฮ็ดมันออกก็ คนจะหันง่ายนะครับถ้าเอามาทีหลังนี่ก็ ส่วนมากก็จะได้ดอกจีๆครับดอกน้อยๆครับ ดอกใหญ่นี่เปิ่นเอาไปกินกันหมดละ <laughs> วันนี้สรุปแล้วเจอคนไทยน่าจะประมาณ เอ่อเกือบสาวคนนะครับ คนไทยนักครับป่านี่ครับคนไทยรู้จักกันนัก นี่ครับจะคือมาพอดอกนี่ครับป๋า ดอกงามขนาดเลยครับนี่ครับ เจอแต่นี่สองดอกครับ นี่มันดอกนะนี่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก็ใหญ่นะครับ ลองดู นี่ โอ้โห นี่ครับดอกนี้ครับดอกนี้ใหญ่กว่า โอ้ นี่ครับ สองดอกครับเจ้านี่ ดอกนี่ งามนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ดูใบมัน มันมีหนอนกินเลยนะครับ มี กินน้อยหนึ่งแต่ว่าลักษณะของมันเนี่ยงามเนี่ยครับ ดอกนี้ก็ ขาใหญ่ นี่ต้องปาดูตรงในว่ามีตากกินก็ บางทีมันก็มีหนอนมีตากกินนะครับแต่ว่า ถ้าเอาปาดปาดออกก็ โอเคอยู่นี่ นี่ครับ เตียวมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ได้มันนักครับเห็ด เพราะว่าไอ้มันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เห็ดมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปิ๊กบ้านก่อนดีกว่านะครับ ยังไงก็มาป้ากันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ